ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອາປ້າລຸງ ສະບາຍດີເບິດສະໝ່ອງສະບ່ອນ ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດກໍໜາວຂະໜາດ. ເອົາອອກຂະໜົມແຕ່ປາກ ປົງແມ່ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໜາວບໍ່?
ໜາວ.
ມາ ແມ່ຖືໃຫ້ ດຽວໄປຮອດເຮືອນເຂົາຈັ່ງກິນມາ. ເອົ້າ ຄາບໃສ່ປາກອີກແລ້ວ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຜູກແຂນຍາດພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ລູກ ເພິ່ນອອກແຕ່ໄພອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຜູກແຂນ ພຸ້ນແຫຼະ ໄກໆພຸ້ນແຫຼະ ທ້າຍບ້ານພຸ້ນ ຜູກແຂນເມຍບ່າວຂວັນເນາະ ຜູກແຂນສາວໝວຍ ເພິ່ນໄດ້ລູກໃໝ່ ເພິ່ນອອກແຕ່ໄພ ເຮົາກໍເລີຍ ເພິ່ນມາບອກໃຫ້ໄປຜູກແຂນ ກໍເລີຍຊິໄປຜູກແຂນ ກໍໄປກັບນ້ອງເບິ້ນ. ເຮີ <laughs> ປ້າແບ້ເອີ້ນ ປ້າແບ້ເອີ້ນຖ້າແດ່ວ່າຊັ້ນ. ດຽວຖ້າປ້າແບ້ກ່ອນຈັກໜ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຄ່ອຍຍ່າງໄປນຳກັນ. ໜາວຂະໜາດ ລົມແຮງໆ ປີນີ້ຊິມາໜາວກະດອກກະເດຍ ໜາວຢູ່ມານີ້ເປັນເດືອນແລ້ວ ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່. ນ້ອງເບິ້ນໄປກ່ອນ. ມາຮອດແລ້ວບັດນີ້ ມາຮອດເຮືອນບ່າວຂວັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ຄົນກໍຄືຍັງທັນໄດ້ມີເທົ່າໃດ ເພິ່ນຜູ້ນີ້ເພິ່ນຍາກແຕ່ລູກນ້ອຍ ຫຳ ມ່ອນ ມ່ອນ ເອີຍ ເພິ່ນຢາກອັນນັ້ນນະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ ເພິ່ນຢາກຂີ່ລົດນຳອ້າຍເບິ້ນເດ້ນະ. ໂອ້ ອ້າຍເບິ້ນ ອ້າຍເບິ້ນຂີ່ລົດ ເພິ່ນຢາກຂີ່ລົດນຳອ້າຍເບິ້ນບໍ່? ເຂົາເຈົ້າຊິຜູກແລ້ວບໍ່ນີ້? ຖ້າ ຍັງຖ້າຄົນຍັງທັນໄດ້ຫຼາຍປານໃດບໍ່? <laughs> ຜູ້ເວົ້າກັນເນາະ ເຈົ້າບ່າວ ເຈົ້າບ່າວ ມີເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວຂ້າງແນ່ໂອ້ຍ.
ໃຜນີ້?
ດຽວເຮົາຖ້າຜູ້ເຖົ້າເຂົ້າໄປກ່ອນ.
ໃຜນີ້ນະ? ຮະ? ໃຜນີ້?
ແມ່ເຖົ້າໄດ້ໃສ່ໃບອັນທີ່ເຖົ້າໆນະ ເຖົ້າ
ເຖົ້າແທ້ເດ້ ເຈົ້າບາດ ໃຊ້ຄົນນ້ອຍຄືບໍ່ເອົາມາຜູກນຳ?
ຍັງເງິນເຫຼືອນຳພຸ້ນ.
ເອົາ ເຮົາມານັ່ງເທິງໆ ບໍ່ໄດ້
ໂອ້ຍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໃສ່ລຸງນະ ລຸງໃຫຍ່ນະ ຄືບໍ່ເຂົ້າມາ
ນັ່ງທີ່ອ້ອມ
ອັນນີ້ມານັ່ງເທິງ
ນັ່ງເທິງເຂົາເລີຍ
ນັ່ງເທິງພໍ່ໃຫຍ່.
ເອົາ ຫຍັບເຂົ້າໄປ.
ມາຈັບເນາະ ຄືວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສັນວັນດີແລ້ວເນາະ คือนางหมวยออกแต่กรรม ผูกคอต่อแขน ให้
ว่าเงินแม่เฒ่าก็สุด
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้เบิ่งผู้แยงก็บ่ให้แพ้ให้เปื้อน ให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน สา
ธุ เอาผูกก่อนลุง ลุงนี่ก็ได้ เอาผูกโลด
โอ้ย ตายตาย
มาหาเฒ่าก่อน ให้ป้าผูกก่อน จะมาหาเฒ่า
แต่ญาติพี่น้องกันบ่ได้หลายปานใด คนก็ได้ ให้พากย์บรรยายเอาเนาะพี่น้อง เฮาสิบ่ได้พากย์เนาะพี่น้อง เพราะว่าคนก็หลาย เสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อย
เลือกเมียแต่มาแต่เฮิงอยู่แล้วเลือกไป
ใจเย็นโลด สีเดียวแป่ง
เนาะ มันก็คงจะกันเนาะ เอาข้าวเอาหยังใส่แน่ โอ้ย มันก็ใส่ขันห้านะ มันใส่
เอาเงินหานะ
เอาข้าวมาใส่นี่ ไก่กับปลาหั่นแหละ ให้เขาปงใส่ เอาเขาปงนะ ปงเขานี่ มึงจับตรงนี้ ปงใส่กับไก่นี่
เอาต่อกันนั่นแหละ
อ้าว ฮ้ายกว่านี้ ฮ้ายกว่านี้ ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่ามาเด้อ นางเอ้ย นี่แหละ พ่อแม่ผูกแขนหาบจับแขนเอาแล้ว บาดนี้เนาะ เจ้าได้ลูกได้เต้าก็ บ่ให้แพ้ให้เปื้อน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าหั่งเจ้ามี ให้เจ้ากว้างเจ้าขวาง สร้างลูกปลูกขึ้น ให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืนนะ
ไข่นะ ผูกไข่ตัวมาได้พอไข่นะ
คันดื้อ คันดื้อ ดื้อบ่
<laughs> ผูกให้ลูกก็ใบขี้ใหญ่ๆ แน่เนาะ ใบควายบ่
ลูกชายวันเดียวเบิ่งบ่ เดียวเบิ่งเห็นแต่ใบควาย
แม่ทางมาจกบาดนี้ ลูกข้างนั่นข้างนี้
มันก็ย่อยลง ย่อยลง
โอ้โห สอง สอง
เลี้ยงยาเลยบ่
เอาเขามาผูก เขามาผูกเลย
โอ้ย จานมันต้องให้บางคน
โอ้โห เจ้าว่าคันเดียวมันก็ผูกไว้ บ่ผูกไว้ไม่อีกแล้ว
รูปแล้ว รูปแต่ลุงแม่คันเดียวได้ใส่ช่องเถื่อนี่แล้ว <laughs> นั่นแหละได้ผูกกอดเนาะ
เด้อ เจ้าเบิ่งลูกเบิ่งเมียก็บ่ให้แพ้ให้เปื้อน ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ หาเงินหาคำก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา มีอายุวัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน
เพิ่นไปอุ้มมาลูกเขาซะบ่นะ สงสัยเจ๊ดำอยากได้ลูกน้อยแล้วนี่นะ ไปหา
พี่น้องกำลังได้อยู่เด้
ให้ใช้มาเบิ่งดูนี่เด้ ลูกเพิ่นกำลังได้ 7 มื้อ
นี่
บักแกบ บักแกบได้เนาะเฮ้ยขวัญ อ้าว โตเว้ากับเฮาว่าแนวใดก็ได้ผู้ชายบักแกบ แม่ญิงอีแตบ เพราะว่าเฮายังจื่ออยู่
ได้ละใบกล้วยเฮานะ
นอนเซยหน้าใหญ่คือแม่เนาะ
ถ้าบ่มีใบกล้วยดอกเฮ้ย เฮาก็มีคือกันอยู่
เฮ้ยเสี่ยว โตเอามาผูกเองเด้อเฮ้ย ใบควายน่ะ
โอ้ย
เองมักใบควายได้ลูก เองมักใบควาย ไปโฮงเฮียนต้องจ้างควายคู่มื้อ ป๊าด หน้าใหญ่เพ้อเวอร์ เป็นตาซังแท้เด้ น้อง เอาบ่ดอกนี่มินิ หึ ผู้ชายได้เอาบ่ โอ้ย หน้าเอื้อยกะหยุ่งแท้ๆ
มันเล็กมันได้
ขวัญบาดนี่ จำเป็นได้อุ้ม
ใจแล้ว
มาปิดงาน ใจ
ป้าเจมาเช้ากว่าหมู่
น้ำแดง
ปลาบ่ได้เด้อเฮ้ย คันปลามันลอย
เช้านี่ เอาขนมมาให้ก็บ่เอา เอาขนมมาให้ก็บ่เอา
ยัง
เฮ้ย เจ๊ชายโตมานำหลัง โตต้องใบม่วงคือเขาเด้อเฮ้ย
เบิ่งบ่ จกนั่นบ่ เจ๊ชายใบหม่นหมดแล้ว
เจ๊ชายใบหม่นบ่
ใบนี่ก็มีใบเดียวเฮ้ย แพงเว้ย ไปจ้างอันนั้นซะ จ้าง เอาใบนี่ก็แล้วกันเว้ย โอ้ย เอาสองใบเลย
สองใบ บาด มันสองใบเด้อ
นั่นแหละ ผูกได้แล้วล่ะบัดนี้น่าขายผูกแขนบ่
ลูกเขาเจ้าสั่ง
เจ้า
ເຫັນໃບແສນບໍ່ໄດ້
ມາກັນ ມັນໜັກ
ລອຍກໍບໍ່ລອຍ
ລອຍຕັ້ງມືໄວ້ຖ້າ
ນັ່ງນຳໃຜລະ ຢູ່
ບັກແກບກະແນມເຫັນໃບອັນແສນໂລດ ອັນມືນຕາຂຶ້ນມາໃສ່.
ໂອ້ຍ ພຸ້ນ ອັນນັ້ນກໍກຳໄວ້ແນ່ຢູ່ໃດ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ຊິກິນເຂົ້າ.
ອັນຍັງເຂົ້າມາຕີປະ.
ເຮີ້ຍ ເອົາປ້ອນໃຫ້ກັນ.
ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ ໄປກິນ ກິນ.
ໄປກະຍັບເຂົ້າມາລູກຫຼານ.
ໄປກະລະ ຍັບເຂົ້າໄປລູກ.
ຍັບເຂົ້າກ່ອນ.
ເອົາ ຍັບເຂົ້າມາ ມາກິນເຂົ້າພີ້.
ເຮີ້ຍ ເອົາອາຈານໄປປ້າແດ່ ວ່າອີນາງນີ້
ວ່າອີນາງ
ເອົາອາຈານໄປປ້າແດ່ ຈານປ້າ.
ແຕ່ບ້ານກໍຄືຢາກຈະພັກ
ກິນເຂົ້າສາມັກຄີນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໝວຍເອີຍ ເຈ້ຊາຍນະບໍ່ກິນຊິຫໍ່ເດີ.
ຍັງມາອີກປ້າ
ກິນບໍ່ໄດ້ເດີນີ້ນະ ທາງນ້ອຍວ່າຊັ້ນ.
ມາອີກ
ນີ້ຮ້ອຍມັນຈັ່ງ
ຂ້ອຍຊິກິນເພື່ອດອກ ກິນບໍ່ໄດ້ກະ
ກິນ ກິນ ເບິ່ງເອົານີ້ກະດູກມັນໃສ່ນີ້
ກິນນະພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ ເຊີ
ແຂງໄປຍັງ
ບໍ່ນັ່ງອັນນີ້ນະ ລ້າງກິນເຂົ້າ. ພີ່ ພີ່ ນັ່ງປ້າເຈົ້ານະ.
ໄດ້ອັນນີ້ ອັນນີ້
ໄປຫົກທາງເບົາ
ນັ່ງລົງເບິດ ນັ່ງລົງ ດຽວແມ່ຊິເອົາອອກມາປ້ອນ. ເອີ ບໍ່ ແກງໄກ່ເວີຍ ກັບ
ປາ
ປາ
ແກງໄກ່ຫຼືເປັດ?
ລາບຊອຍ ປາ ປານິນ
ປານິນ ລາບສົດປານິນ ຕົ້ມເນາະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມທາງສາວຫຼ້າບ້ານນານຳເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.